ตัวความรู้ตัวความจริงที่มีอยู่ในจิตนั่นแหละคือ องค์พระพุทธเจ้าที่แท้จริง นี่เป็นการปรารภตอนแรกเกี่ยวกับพวกฝรั่ง ขอใช้คำง่ายๆว่าฝรั่ง คือตำราพุทธศาสนาที่เขียนโดยชาวต่างประเทศ เป็นฝรั่งที่เข้ามาสนใจในพุทธศาสนาแล้ว ก็ช่วยกันเขียนขึ้นก็มีแยะเหมือนกัน เขาศึกษาเพื่อจะศึกษา ฝรั่งมาศึกษาพุทธศาสนาเพื่อการศึกษา ไม่ใช่เพื่อการดับทุกข์ ทั้งที่ศาสนามันมีเพื่อการดับทุกข์ ศึกษาพุทธศาสนาเพื่อจะเปรียบเทียบกับศาสนาที่เขาถืออยู่อย่างนี้โดยมาก และเปรียบเทียบอย่างอย่างอะไรอย่าง อย่างใช้ไม่ได้อย่างหวังร้ายอย่างมุ่งจะเห็นความแตกต่างเข้ากันไม่ได้ เป็นข้าศึกแก่กันนี่ comparative study ศาสนาเปรียบเทียบนี้บ้าบอที่สุดโง่เขลาที่สุด มันต้องศึกษาเพื่อให้รู้ว่ามันจะร่วมมือกันได้อย่างไรเข้ากันได้อย่างไรและร่วมมือกันช่วยโลกอย่างไรนั่นนะ อย่างนั้นจึงจะเป็นการศึกษาเปรียบเทียบที่ถูกต้อง แต่พวกฝรั่งเขาไม่ได้มุ่งหมายอย่างนั้นเขามุ่งหมายจะเห็นความแตกต่าง ไม่ได้มุ่งหมายจะเห็นความเหมือนกัน นี่จึงทำให้ศาสนา แตกต่างกันแตกต่างกันมากมาย เรามองดูหน้ากันไม่ได้ ศาสนาทั้งหลายยังยิ้มกันไม่ได้ยังอิจฉาริษยากัน เพราะมันศึกษาเปรียบเทียบเพื่อความแตกต่าง เราจะพูดว่าทุกศาสนากี่ศาสนากี่ร้อยกี่พันแม้แต่ศาสนาโง่เขลาอย่างไสยศาสตร์เอาสิ มันก็มีความมุ่งหมายเดียวกันคือจะกำจัดความเห็นแก่ตัว กิเลสคือความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นซาตานมารร้ายของทุกศาสนารวมกัน ทุกศาสนาจึงมุ่งจะกำจัดความเห็นแก่ตัว หากแต่ว่าวิธีการกำจัดมันต้องต่างกันเป็นธรรมดา สอนกันคนละยุคคนละสมัย คนละถิ่น แต่ละพวกที่มีวัฒนธรรมพื้นฐานต่างกัน สอนที่ตรงนั้นก็ต้องสอนให้เหมาะกับที่ตรงนั้นเพราะนั้นมันจึงมีวิธีการ ดับก็ตัดความเห็นแก่ตัวที่ไม่เหมือนกันพุทธศาสนาเกิดขึ้นในอินเดียก็สอนอย่างที่เหมาะสมกับ พื้นเพทางจิตใจของชาวอินเดีย ดังนั้นมันจึงมีการสอนต่างกันอ้อมบ้างตรงบ้าง เช่นสอนว่าให้รักผู้อื่น นี่ก็เพื่อไม่เห็นแก่ตัว แต่พุทธศาสนาสอนว่าโดยแท้จริงมันไม่มีตัว แล้วมันก็เห็นแก่ตัวไม่ได้ มันคนละวิธีอย่างนี้เป็นต้น ศาสนาเก่าแท้ โบราณแท้ สอนเหมือนเหมือนกัน ลด ความเห็นแก่ตัวไม่ยึดยึดดียึดชั่ว หน้าแรกของคัมภีร์ไบเบิลก็ บอกว่าอย่ากินผลไม้ที่ทำให้รู้ดีชั่ว พระเจ้าบอก ประโยคสั้นๆแล้วก็บอกในตนเอง อย่า attach to good and evil แต่ คนไม่ปฏิบัติ นะคริสเตียนต่อมาก็ไม่ถือหลักข้อนี้ไปถือหลักว่ารักผู้อื่นรักผู้อื่น ไม่ถือเอาประโยคสั้นๆที่พระเจ้าสั่งด้วยตนเองว่าอย่า จัดให้เป็นดีเป็นชั่วแล้วยึดมั่นถือมั่น นี่เรียกว่าต้องเป็นศาสนายิวเก่าแก่ก่อนคริสเตียนมากมาย ไม่ยึดดียึดชั่ว ศาสนาเราจื้อ ก็ไม่ให้ยึดมั่นบวกลบไม่ให้ไม่ให้ยึดมั่นยิ้มเอี้ยงคือบวกหรือลบ ให้อยู่เหนือนั้นมันคือไม่ยึดดียึดชั่ว ศาสนาอินเดียแม้แต่ศาสนาฮินดูมันก็สอนให้ อยู่เหนือดีเหนือชั่ว แต่ไปแล้วแต่แล้วไปมีตัวตนเหนือดีเหนือชั่วที่ถาวร แต่ศาสนาสอนไม่ยึดดียึดชั่วมันว่างไปมีความว่างถาวร ศาสนาพวกมีตัวตน จุดหมายปลายทางก็คือมีตัวตนนิรันดร อย่างพุทธศาสนาไม่มีตัวตนก็มีความ มีจุดหมายปลายทางเป็นความว่างนิรันดร เอาละไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ให้มันมากมาย ขอสรุปความแต่ว่าทุกศาสนานั้นมันมุ่งจะกำจัด ความเห็นแก่ตัว ไม่มีความเห็นแก่ตัวแล้วมันก็ไม่มีกิเลสมันก็ไม่เบียดเบียนตนเองมันก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ถ้าเบียดถ้ามีกิเลสเข้ามาจากความเห็นแก่ตัวแล้วมันก็เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่น และเป็นผู้ที่ มีจิตใจแคบที่สุดแหละผู้เห็นแก่ตัว เดี๋ยวนี้ทั้งโลกกำลังมีปัญหาเรื่องเห็นแก่ตัวโดยไม่รู้สึกตัว เห็นแก่ตัวแล้วมันไม่อยากทำงานมันอยากนอนแต่มันอยากเอาประโยชน์ มันเรียกร้อง เห็นแก่ตัว เป็นเหตุให้ไม่ทำงาน ไม่สนุกในการทำงานมันเหนื่อยไม่อยากทำ เห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่สามัคคีกับใคร เห็นแก่ตัวแล้วก็อิจฉาริษยา เห็นแก่ตัวหนักเข้าหลงทางเป็นบ้าเลย นี่อยากจะท้าว่าคนบ้าทุกคนในโรงพยาบาลทุกแห่งในโลก มีมูลเหตุที่แรกที่สุดมาจากความเห็นแก่ตัว แล้วจนยุ่งไปหมด จนหลงทางจนเป็นบ้า หรือว่ามันฆ่าตัวตายในที่สุดเพราะความเห็นแก่ตัว เรื่องหน้าหัวว่าความเห็นแก่ตัวกลับฆ่าตัว ฆ่าลูกฆ่าเมียฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าได้ทั้งนั้น เอาความเห็นแก่ตัวออกไปเสียในโลกนี้ก็มีสันติภาพ ทุกศาสนามีความมุ่งหมายจะทำลายความเห็นแก่ตัวกล้ายืนยันอย่างนี้ แต่วิธีต่างกันวิธี วิธีทำลายความเห็นแก่ตัวนั้นมันต่างกัน แต่แล้วเพื่อผลอย่างเดียวกัน นั้นศาสนาไม่ควรจะแยกเขี้ยวยิงฟันต่อกันเหมือนอย่างปัจจุบัน ควรจะมีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีร่วมมือกัน สร้างสันติภาพให้แก่โลก ถ้าศาสนามาเห็นแก่ตัวต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ตัวเป็นกูเป็นมึงกันอยู่อย่างนี้โลกนี้ไม่มีสันติภาพ ศาสนาจงมีหัวใจศาสนาคือความไม่เห็นแก่ตัวด้วยกันทุกศาสนา แล้วก็ร่วมกันสร้างสันติภาพให้โลก นี่ทั้งหมดนี้เรียกว่าปัญหา ที่กำลังมีอยู่ในโลกปัจจุบัน